ไหนน้องๆน่าจะกลับมากันได้แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยยังไม่มากันอีกเหรอ
กลับมาครับมีมีสิบคนครับมีสิบคนเอง
โอ้ยเฮียแก๊งกูมีสี่สิบนายสัตว์
สิบกว่าคนเอง เยอะนะลุงหายไปแบบมีแต่หน้าเดิมๆครับน่าจะมีพวกเวสสุพัฒน์ผมแล้วก็เก่งการ
แต่แต่แต่กูกูบอก
บ้านนะแล้วก็คือให้มองที่ลงรถอ่ะเห็นไหมลงรถข้างบนอ่ะเห็นปะ
มันมันมีบ้านสองชั้นอ่ะที่ลุงส่งมาเป็นอย่างเงี้ย
อ่ามันมันคือบ้านสองชั้นอ่าคืออันนี้คือบ้านพี่ อ่าที่พี่จะทำอ่ะเองเห็นลงรถใช่ไหมข้างบนลงรถอ่ะพี่จะทำเป็นห้องก่อขึ้นมาเป็นห้องเลยนึกภาพปะ
อ่าครับ มันมันเป็นโรงรถเหรอลุงอันที่ลุงส่งมาให้ผมในภาพบ้านสอง
ข้างบนดิข้างบนน่ะข้างบนน่ะข้างบนน่ะมึงเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่มาโรงพยาบาลเดียวกันแต่ก่อนเอ้ยก่อนที่จะไปแก้นั้นพี่ไปแก้ในเมนบอร์ดมาก่อนแต่เมนบอร์ดก็ไม่หาย
ใช่มันบอกไม่หาย
เอาไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่อาการนั้นเอาไม่อยู่ ไปเมนบอร์ดแล้วเมนบอร์ดไม่หายเหมือนกัน จนต้องโหลดโปรแกรมมาเนี่ยมาต้องแก้เออต้องแก้ผ่าน
ต้องแก้ในนี้แหละ
Intel เนี่ย
ก็เลยครับติดโฆษณาอยู่ครับ
ไหวไหมเนี่ยพี่เดช
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยอาการหนักเลยตอนเนี้ย
ไม่อาการหนักมึงรู้หรอว่ามันคืออาการอะไร
<laughs> ติดโฆษณาดิพี่ตอนเนี้ย
พี่ตอนตอนนี้ผมเล่นเซียสโยคมจัดเลย
ใช่หรอ
ดูป้าตีไม่ดู
ไม่เอา
เขาบอกอย่าไปสุ่ม skin เหมือนพี่มารีอ่ะไอโดอ่ะ
<laughs>
ไอเอาทำงานก่อนดีปิดหูก่อนดี
พี่ต๊อด
ว่า
ลุงลุงเขาอยากแก้ด้วยเขาบอกหาหมอนี่หายไหม
นี่แหละ <coughs> มีแต่คนอยากรับยา
อาการไหน
ให้ให้เขามา ที เอส ได้ไหมพี่ส่ง
ได้มาดีมาดีมาดี
ไอพี ทีเอสให้เขาได้ไหม
ได้ได้ได้ลุงแม็กก็เป็นเหรอ
เป็นเป็นเขาบอกอยากแก้มากเลย
โอ้โหเป็นกันหมดเลย
เรื้อรังแล้วเรื้อรังมานานแล้วเขาว่า
Connected.
พี่เดชยังจบที่เราไปทำเพจรับแก้นี้ดีกว่า
ใช่เหรอเลยเละเลยเหรอ
ทำร้านเลยพี่ใช่
เอออยู่ดีมันเป็นอยู่ดีๆมันเป็นอาการแบบเนี้ ย
Sound muted.
มันเป็นเอง
You were moved. Hey, wake up. Sound resumed.
นี่นะฮัลโหลครับลุง
มึงก็ลงมาได้ไม่ใช่เหรอน้องไอ้สัตว์มึงมียศ
ตอนตอนแรกของพี่ตอนมันก็ติดตั้งไม่ได้นะเว้ย
Sound muted.
ใหญ่อ่ะ
อะไรนะครับ
มึงมียศใหญ่มึงก็ลงมาได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวบอก
มึงทำอะไรกันอ่ะทำคอมให้เวทเหรอ
ฮะ ใช่ครับมันเป็นอาการเดียวกันกับผมอะเล่นไปปุ๊บแบบเข้าเกมบางเข้า ที เอส สามบางทีจอฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
อยู่ดีๆมันเป็นเล่นแป๊บเดียวแคสอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่ใช่แล้วผมก็ ถามโดว่าโดคอมพี่จอฟ้าแล้วมันก็เล่าอาการบอกว่าเข้า
อ่า
ที เอส บางทีแบบบางทีเล่นไปปุ๊บจอฟ้าใช่ไหมพี่บางทีก็เข้า ที เอสไม่ได้
อ่า
บางทีเล่น
อ่า
FiveM ก็หลุดผมบอกว่าใช่มันก็แก้ให้ผมมันโหลดโปรแกรม Intel มา
เดี๋ยวเค เอาดี เอาดี
ใช่ครับลุงก็เป็นไหมลุงเคยเป็นไหมครับ
ใช่เหรอ เป็นตอนนี้คอมกูกากจัดอะ
ใช่ครับมันต้องมันต้องใช้โปรแกรมอันนี้แหละครับลุง
ต้องต้องใช้คนชื่อโดทำอะนะแล้วแล้วแล้วคนชื่อโดมันมันมันจะสู้มันจะสู้จานแฟงได้ปะ
ใช่ครับแล้วก็คนชื่อเด็ด โอ้จานแฝงไว้ก่อนเลยครับจานแฝงผมเคยลองดูแล้วไม่ไหว จานแฟงไม่น่าไหวครับ
มึง มึงเคยพูดให้มึงแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้ไม่ไม่ไหว
เอาเอาใช่เหรอ
เนี่ยผมทำมาผมทำมาแค่ลดคอแค่ลดคอเหลือห้าสิบสี่ก็เล่นได้แล้วครับจากคอห้าเจ็ดอะ
แล้วมัน ที่คอมกูไม่ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
จาก คอมลุงน่าจะไหวครับ
ไม่ไหวคอมกูซื้อมานานแล้วกูเดี๋ยวพี่กูรอพี่รอพี่เปา gen ใหม่ๆมาเนี่ยจะอัปเดตเนี่ย
วันนี้ลุงมาไหมครับวันลุงมาไหมผมดูถาม
กูมีประเด็นกับข้างบ้านอยู่เนี่ยไอ้สัตว์แป๊บหนึ่ง ก็ขออีกวันสองวันมีประเด็นอยู่
อ๋อแต่ลุงกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
เออกูไปคุยกับเขามาคือพี่อ่ะจะทำ ทำห้องแมว
อ่าครับ
ตอนเนี้ยก็คือบ้านพี่มันจะเป็นบ้านที่มันจะมีโรงรถใช่ป่ะอ่าแล้วพี่อ่ะจะทำขึ้นข้างบนแล้วที่เนี้ยแอร์อะมันอยู่ที่โรงรถใช่ไหมแล้วแอร์บ้านพี่อ่ะสิบตัว
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็ต้องย้ายแอร์ใช่ไหมทีเนี้ยย้ายแอร์ไปหันใส่บ้านเขาไอ้สัตว์แล้วเขาก็มาคุยกับกูวันนี้ว่า
<laughs> แอร์แอร์ไหนแอร์คอยร้อนน่ะเหรอ
เออ เออไอแอร์ที่มันมันเจาะไอที่มันร้อนๆอ่ะ
อ่าครับคอยร้อน
อ่าแล้วทีนี้มันมีสองตัวที่มันเป็นประเด็นก็คือมันอะติดอยู่กับโรงรถเลยใช่ไหมด้านนี้มันหันไปบ้านเขาแบบ พอดีเลยอะ
อ่าครับ
แล้วอีกสามตัวมันมันอยู่ในบ้านพี่เนี่ยมันมันห่างประมาณสองเมตรอะมันมันถูกกฎหมายละ
อืม
อ่าแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันมันมันเกินมาหน่อยนึงมันอยู่ระหว่างกำแพงบ้านพี่กับบ้านเขา
อ่าครับ
อ่าแล้วทีนี้เขาก็มาคุยบอกว่าเนี่ยเออแอร์เนี่ย ย้ายให้หน่อยได้ไหมก็กูเพิ่งย้ายมาโดนไปสามพันโดนไปเจ็ดพันห้า
โอ้
ว่ากูก็คุยกับเขานู่นนี่นั่นนะแล้วเขาก็บอกดีแล้วก็มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องแอร์ด้วยมันบอกว่ารถกูอะเสียงดัง
<laughs> อ๋อ อ๋อแต่ประเด็นคือแอร์ไม่เท่าไหร่ประเด็นเนี่ยคือเรื่องรถเหรอครับลุง
มันก็สองอย่างอ่ะแล้วที่กูบอกเออเดี๋ยวกูลองคุยดูว่าเดี๋ยวมันจะย้ายไปทางไหนได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็พูดมารอบสองว่ารถกูอะมันเสียงดัง กูก็บอกว่าเออพี่ครับผมอะก็พยายามคือปกติอ่ะต้องบอกไอ้ซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมเวลาสตาร์ทอ่ะมันจะหอน
อ๋อ อ่าครับ ใช่ครับใช่
อ่ามันจะ warm มันต้อง warm เครื่องแต่พี่อ่ะเวลาพี่สตาร์ทรถทุกครั้งออกจากบ้านพี่ไม่ warm เลยนะพี่จะขับไป warm หน้าหมู่บ้านใช่จะขับไปเลย
ขับไปเลย อ๋อ
อ่าแล้วพี่ก็บอกเขาไปแล้วเนี่ยว่าเออรถผมอ่ะ แบบพยายามออกให้แล้วอะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องแอร์เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะย้ายแบบไหนได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยไอสัตว์
โอ้ติด ติดปัญหาสองอย่างเลย
เออกูว่าเดี๋ยวต้องย้ายแอร์เขาเนี่ยประเด็นแม่งย้ายแบบไอ้เหี้ยย้ายเอาง่ายบ้านมึงฝั่งซ้ายใช่ไหมยกตัวอย่างฝั่งซ้ายแอร์กูอะต้องย้ายมาฝั่งขวาสุดของบ้านอ่ะ
ก็
ก็เมตรเขาบอกว่าเมตรเมตรละร้อยอ่ะ
โอ้
น่าจะน่าจะนั่นน่ะไอ้เหี้ย น่าจะโอ้โหหลายเมตรเลยอ่ะอีกฝั่งหนึ่งของบ้านอ่ะ
กว่าจะเสร็จนี่กี่วันลุงสองวันเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเราลองรอรอรอให้เสร็จก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยประเด็นใหญ่เลยตอนนี้
ได้ได้ครับลุงเดี๋ยวผมอันนี้รอ
ไหนน้องๆน่าจะกลับมากันได้แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
กลับมาครับมีมีสิบคนครับมีสิบคนเอง
ยังไม่มากันอีกเหรอ โอ้ยเหี้ยแก๊งกูมีสี่สิบนายสัตว์
สิบกว่าคนเอง โหเยอะนะลุงหายไปแบบมีแต่หน้าเดิมๆครับน่าจะมีพวกเวสสุพัฒน์ผมแล้วก็เก่งการ
แต่แต่แต่กูกูบอก
อะไรอย่างเงี้ย
บอกคนในแก๊งบอกว่า
ผมผมผมกลัวอย่างเดียวครับลุงกลัวเข้ามาปุ๊บ แบบรอแต่ลุงเพราะถ้าลุงสั่งมันถึงจะทำน้องอะถึงจะทำอย่างเงี้ยถึงจะมาฟาร์มกันอะไรอย่างเงี้ย
กูบอกมันไปแล้วนะ
ฟาร์มเตรียมอะไรไว้รอ
แล้วกูบอกวันวันที่หนึ่งวันพรุ่งนี้ด้านวันพรุ่งนี้ ไอไอเวสฝากพิมพ์ในไลน์ได้ปะบอกว่าวันพรุ่งนี้ต้องเข้าเมืองกันนะทุกคนอะ ที่ไอไม่ใช่พิมพ์ในเฟซอะพี่พี่คีย์บอร์ดใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นที่อะไร
อืมได้ครับลุงได้แต่เดี๋ยวผมเตรียมเรื่องเรื่องเรื่องของกับเรื่องเงินเงินไว้ให้ลุงลุงเข้ามาก็ลุงจัดการที่เหลือเลยครับ
เออ ได้ได้ แล้วไอ ไอบาร์บีคิวอะพอซื้อเรื่องนะกูเห็นพวกมึงไล่จี้มันอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่ครับมันแย่จัดเดี๋ยวผมไปเล่าให้ลุงฟังในเกม
เอาไว้คุยในเกม ไว้คุยในเกมเออไว้คุยในเกม
อ่าใช่ครับ ได้ครับลุงยังไงก็เฟซมานะครับ
เออเฮ้ยกูอยากถามมีคนรู้กฎหมายว่าวะในช่องมึงเนี่ยกูอยากรู้กูอยากรู้อะอันนี้อันนี้ถามแบบสาระ
มีอะไรเฟซมา ครับ
สาระ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่หารูปให้มึงดูก่อนแป๊บนึง คือพี่อ่ะไม่ได้รู้กฎหมายมากกูสร้างไปแล้วกูต้องทุบทิ้งไว้แต่ต้องต้องต้องถามอันนึงพี่หารูปแป๊บ เดี๋ยวพี่ส่งให้ทางเฟซ เต็งก็เปิดให้แชทดูหน่อยเผื่อแบบมีคนรู้กฎหมาย
ได้ครับได้ได้ครับ
บอกมันหาไฟล์ไม่เจอเฮีย
อืม มันเก่งนะไอ้คนดูอะมันบางทีแบบอันไหนเราไม่รู้มันรู้อะว่าคนนั้นคือใครใช่ครับแบบบางทีผมก็งงนะอย่างไอเนี้ยผมไม่รู้จักมันจะรู้แบบมันเคยดูทุกอย่างอะมันจะมีคนหนึงเคยดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันรู้หมด
กดดิ
หลายหัวไง
อืมใช่ครับใช่
แล้วไอ้เหี้ยตีได้กลับมายังเนี่ยไอ้ตีอะ
โอ้ล่าสุด stream แบบหนูหน้าโทรมจัดเลยแล้วล่าสุด <laughs> ใช่ครับล่าสุดผมเห็นเด็กคนดูบอกว่าเขาเล่นเกมจบแล้วเขาไปก่อนแล้วร้อยชั่วโมงทำได้ประมาณหกหกสิบกว่าชั่วโมงครับ
ใช่เหรอ โอ้ยเหี้ย ต้องเล่น Elden Ring
โอ้ Elden Ring ผมไปนั่งดูมาแล้ว
เดือดจริง
กว่าจะผ่านได้มันตายแล้วมันเริ่มใหม่ใช่ไหมครับลุงเริ่มใหม่เรื่อย
ใช่ อ่าเจอรูปละ อันนี้รูปบ้านเก่านะรูปบ้านเก่า เจอรูปละ ถามถามแชทเองหน่อยว่า
ๆนะครับ
หนึ่งพี่หาเฟซเองก่อน มารี
สวัสดีครับพี่เด่น เจ เอ เค
อ่ะพี่พี่ส่งให้ละ
นะครับแป๊บนึงนะครับ อ๋อ
เอ็งเปิดขึ้นจอหน่อยเลยอ่ะอ่าฝากเปิดขึ้นจอหน่อย
อ่าอ่าอ่าได้ได้ครับ
อยากถามคนดูหน่อย
อ่าเนี่ยครับ อ่ะเปิดแล้วครับลุง
เอออ่าคือเห็นลงรถปะตาเห็นลงรถใช่ปะเห็นลงรถใช่ไหมข้างบนลงรถอ่ะ
มันมีลุงส่งภาพนี้มาภาพเดียวนะ
อ่ะใช่บ้านบ้านบ้านอ่ะแล้วก็คือให้มองขี้ลงรถอ่ะเห็นไหมลงรถข้างบนอ่ะเห็นปะ
มันมันมีบ้านสองชั้นอ่ะที่ลุงส่งมาเป็นอย่างเงี้ย
อ่ามันมันคือบ้านสองชั้นอ่าคืออันนี้คือบ้านพี่ อ่าที่พี่จะทำอ่ะเองเห็นลงรถใช่ไหมข้างบนลงรถอ่ะพี่จะทำเป็นห้องก่อขึ้นมาเป็นห้องเลย
อ่ะครับ
นึกภาพปะ
มันมันเป็นโรงรถเหรอลุงอันที่ลุงส่งมาให้ผมเนี่ยภาพบ้านสอง
ข้างบนดิข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
ฮะ
ข้างบนน่ะ มึงเข้าใจไหมเนี่ย
อ่ะอ๋ออ๋อยังครับยังไม่เก็ตเลยผมคิดว่าเป็นบ้านอยู่ตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวก็คือบ้านอ่ะก็คือบ้านอ่ะบน
ข้างบน อ่า
บนหลังคาข้างบนลงรถอ่ะ
อ่าครับข้างบนโรงรถอ่าเห็นเห็นเห็นครับที่จอดรถข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงรถ
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าดิสปอนดีกว่ามึงน่าจะ
เอาเนี่ยผมเข้าใจอยู่ครับลุงข้างข้างเนี่ยไอ้ที่จอดรถเนี่ยโรงรถเนี่ยผมเห็น
กู อ่าอ่าเอามือเอาเมาส์ชี้อ่ามือเอาเมาส์ชี้บนลงรถดิ
ไอ้ตรงริมรั้วเนี่ย อ่านี่นี่ครับ
เอามือเอาเมาส์ชี้บนลงรถดิ
เนี่ย
ข้างบนอ่าเมาส์ชี้ยัง
เดี๋ยวหนึ่งครับ นี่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 
แป๊บนึงแป๊บนึงดีเลยดีเลย
ลุงเห็นเมาส์ไหม
ไม่เห็นอะ
อ้าว
แชทเห็นเหรอ อ่าเห็นละอ่าเห็นละคือข้างบนลงรถอ่ะพี่อะก่อจะก่อเป็นห้องก็คือมีหลังคามีห้องก็เป็นอีกห้องนึงอ่ะพี่อยากรู้ว่าสมมุติเราก่อห้องเป็นห้องไปแล้วอ่ะ
ผม ครับ
ข้างๆบ้านอ่ะเขาจะสามารถร้องเรียนเราได้ไหมว่าเออแดดแม่งไม่เข้าบ้านเขาหรือว่าอะไรแต่ว่าเว้นระยะห่างสองเมตรตามกฎหมายแล้วนะ คือระยะห่างก็คือสองเมตรห่างกับตัวบ้านห่างกับบ้านเขารั้วเขาอะไรประมาณนี้สองเมตรของรั้ว อยากรู้ว่าการที่เราจะสร้างขึ้นมาบนชั้นสองเนี่ย มันจะมีอะไรที่เราจะผิดกฎหมายหรือเปล่า
ต้องคนดูเข้าใจไหมที่ลุงถาม
สบายดีไหมครับบอสต๊อด เจเอ
นะ
เค
ไม่อันนี้ลุงลุงไม่ได้ถามผมนะถามอันนี้ถามคนดูนะ
ไม่ผิด อ่าถามคนดูว่าว่าสามารถทำได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อย่างมึนที่เด่นกู
โอเคไม่ได้ครับลุงแต่ละคนบอกว่าได้ไม่ได้ไม่ผิดคือคุยอะไรวะแชทมึงอะตะกู
<laughs> ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เลย ไม่ได้ครับอืมบาง บางทิศวิวิสัยคืออะไรอ่ะบางทัศวิสัย บางคนก็บอกว่าได้
ไม่ได้ครับพี่ทำเรื่องของอ่าข้างทางนิติอ่ะคือสนิทกับผมเขาบอกว่าทำได้ ทางนิติอะสนิทกันเป็นรุ่นน้องเขาบอกว่าได้ ผมหมายถึงแบบกลัวอนาคตข้างหน้าเจอร้องเรียนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เราอาจจะต้องทุบทิ้งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยประเด็นอะ
อันนี้ลุงเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมครับ
ใช่ว่าจะสรร
อืมบ้านจัดสรรลุงลุงลองถามไอ้พวกนี้ยังไงไอ้พวกที่ลุงไปซื้ออะไอ้พวกเซลล์ที่ขายบ้าน
ถามแล้วถามแล้วมันบอกว่าได้ได้
เขาบอกว่าไงครับ
แต่ถามอีกทีหนึ่งไง เผื่อมีคนรู้
ทำไปเหอะลุงบ้านเราเราซื้อขอ ให้ทำถูกกฎหมายก็พอแล้วมันบอก สร้างได้ลุสร้างได้ครับลุงเพราะมันอยู่ในเขตบ้านเรามันก็ต้อง ต้องดูที่ฐานล่างอะไรอะที่ฐานละล่างเราครับลุง
อ่ารู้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 แต่กรณีชั้นสองอะเข้าใจแต่ว่าถ้าเราต่อถึงชั้นสามอะไม่ได้ถ้าเราจะทำบ้านเป็นชั้นสามเนี่ยนะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพอพอรู้เรื่องกฎหมายนิดนึงอยู่ว่าถ้าต่อชั้นสามอะไม่ได้แต่ชั้นสองอะไม่แน่ใจ
ถ้าสร้าง
ไหวฐานไหวครับน้ำหนักไหว
ถ้าถ้าถล่มมาก็ห้าสิบล้านอะข้างล่าง รถสองคัน
<laughs>
โรงรถทำงงลงลิ้นทำเซียน
ถ้าต่อชั้นสามต้องทำบันไดหนีไฟครับ คือเกี่ยวอะไรลุงบอกว่าทำสองชั้นไม่ใช่เหรอ
ทำได้ครับลุงแต่ปัญหาระบบระบายน้ำต้องทำให้ดีระยะยาวมีแน่นอน
ใช่สองไม่หมายถึงในกรณีชั้นสามไงสมมติถ้าจะต่อชั้นสามเราต้องทำบันไดหนีไฟนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดไม่รู้มันกฎหมายมันเยอะ
ทำได้ครับลุงแต่ปัญหาระบบ ระบบระบายน้ำต้องทำให้ให้ให้ดีระยะยาวมีแน่นอน
อืมเจ๋งแค่นี้แหละโอเค
ครับลุงได้ครับได้ได้
จัดไป
อ๋อลุงเข้าใจแล้วลุงทำไอ้บนไอ้ลานจอดรถไอ้
ใช่ใช่ใช่จะเป็นห้องแมวไงข้างบ้านเขาไม่ขายบ้านอ่ะมันราคาหกล้านที่ซื้อมาแต่ข้างบ้านเขาจะขายสิบสี่สิบเจ็ดล้านก็เลยไม่ได้ซื้อ
ที่จอดรถ อ๋อ
เคยถามแล้ว
มันขึ้นเหรอครับ
มันไม่ได้ขึ้นอ่ะมันจะขายกูสิบเจ็ดล้านอ่ะไอสัตว์กูขอซื้อเขาสิบล้านเขาไม่ขาย เขาจะขายสิบเจ็ดล้านกูก็เลยไม่ได้ซื้อ
เอาไปที่อื่นดีกว่านะลุงเนาะ
ที่เนี่ยดีแล้ว
ได้ครับลุงยังไงก็ลุงก็มาเด้อรีบมานะครับลุง
โอเค จัดไปโอเคน้องว่ากัน thank you
ว่ากันครับลุงผมครับ
Sound muted. Sound resumed.
save ยังอ่ะพี่
เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้าง
อ่า ซี พี ยู
บ้านลุงมันมันก็ไม่ได้กว้างนะ
ไม่จะ save ไปนะแต่เหมือนมันเหมือนมันต้องต้องตั้งค่าทุกครั้งที่รีคอมอ่ะใช่รีคอมหนึ่งครั้งก็ตั้งค่าหนึ่งครั้ง
มัน save แล้วมัน save แล้ว
นะอ่า
อ๋อถ้า
อ่ะลองเข้าดู
ได้ได้ได้พี่
Sound muted.
ผมว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยบ้านลุงอันนี้บ้านลุงจริงเหรอวะ